มื้อนี้เข้าสวนบักนาว เก็บบักนาวจ้า บักนาวปลูกพอได้อยู่ได้กิน ปลูกถิ่มไว้ ปลูกแบบบ่ต้องดูแลเนาะจ้า ปลูกง่ายง่าย เพื่อน บักนาวปลูกง่ายค่ะ จ้ะ ยายทองมาเก็บบักนาวได้จ้ะ หน่วยเหลี่ยมม่องม่องอยู่ เพื่อนลองดู หน่วยเหลี่ยมเหลี่ยม หน่วยงามงามจ้ะ น้ำหลาย เพื่อน น้ำหลาย ยายทองจะปลูกบักนาวแป้น อันนี้แป้นพิจิตรเนาะจ้ะ แป้นพิจิตร แต่ว่าน้ำเขาจะหลาย เวลาเฮาเอาไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน จนหมู่ท้วงแม่จ้ะ เอ้า บักนาวจั่งใดคือน้ำหลายแท้ จนหมู่ท้วงยายทองเนาะจ้ะ หน่วยงามๆ บัดนี้ยายทองสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะจ้ะ ยายทองปลูกปะปนกันไว้ มันสิมีความแตกต่างกัน อันนี้แป้นลำไพจ้ะ แป้นลำไพ แป้นลำไพนี่ก็ถือว่าหน่วยใหญ่เนาะจ้ะ ถือว่าหน่วยใหญ่คัก อันนี้บ่มีในเด้อจ้ะ อันนี้หังเปียกบาง บางคักเนาะจ้ะ นี่เปียกเขาบางบาง ยายทองก็สิเก็บไปเฮ็ดชงใส่น้ำร้อนแม่นเพื่อน ยามมื้อเช้ายายทองจะกินน้ำบักนาวเนาะจ้ะ เฮ็ดชามะนาวแม่จ้ะ ชามะนาวน้ำผึ้งยายทองสิกินประจำจ้ะ นี่ ฝานเป็นแว่นแว่น เอา หน่วยหนึ่งยายทองสิกินเทื่อละหน่วยจ้ะ ฝานชงน้ำร้อนกินเทื่อละหน่วย หั่นเป็นบะ บะ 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 จั่งซี้แม่จ้ะ บักเป็นแว่นแว่น แต่ว่าบ่ให้ขาดออกจากกัน แล้วก็เทน้ำผึ้งใส่เนาะจ้ะ เทน้ำผึ้งใส่ เทน้ำผึ้งใส่ แล้วก็ใส่โสม ยายทองสิมีโสมเนาะจ้ะเนาะ ยายทองสิมีโสมแบบเป็นฝุ่นเป็นผงแม่จ้ะ ยายทองสิมีโสม ยายทองก็สิใส่โสมไปนำเนาะจ้ะ อันนี้คือมะนาว อันนี้คือแป้นลำไพจ้ะ แป้นลำไพ เปียกบาง อันนี้แก่เต็มที่นั่น แก่เต็มที่แล้ว เดมือไปหันหลุดบับหนึ่งไว้นี่ แก่เต็มที่ เปียกบางบาง บัดนี้ขวนเขา สังเกตมึงเพื่อน ขวนน้อยน้อยจ้ะ ขวนน้อยๆแบบนี้เนาะจ้ะ ขวนน้อยๆแบบนี้เลยจ้ะ นาว